คือเหมียวจะพิมพ์หนังสือธรรมะ ทุกปี
ค่ะ
ก็คือชวนคนมาเยอะๆมาพิมพ์หนังสือธรรมะแจกทั่วประเทศเนี่ยค่ะปีนั้นเนี่ยคือพิมพ์ชวนม่วนชื่น
อือฮึอือฮึ
เขาก็ส่งเมสเซจมาอีกเหมือนกันบอกว่าอยากจะได้หนังสือเล่มนี้เหมียวก็บอกเอ้ยก็ไปเอาสิไว้ที่นั่นที่นี่เขาก็บอกว่ามันไปแล้วแล้วมันหมด เราก็เลยโทรไปเช็คด้วยนะคะว่ามันหมดจริงหรือเปล่า
อือฮึอือฮึ
เอ้ยหมดจริงแฮะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่รู้สึก
ไม่ได้อ้างนะ
ไม่ได้
เออมีเช็คก่อน
มีเช็คก่อนมีเช็ค
เช็คก่อนเดี๋ยวอ้างก็เปล่า
ไม่คือตอนนั้นเช็คด้วยว่าฉันจะต้องไปเติมอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อยากเจอเขา
อือฮึ
อยากจะเจอเขาจริงๆแล้วคืออยู่ดีๆมันก็มีความรู้สึกว่า อยากเจอผู้ชายคนนี้ละไม่มีเหตุผล
อือฮึ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่างั้นเดี๋ยวยูมาเอาหนังสือที่บริษัทไอละกัน
อือฮึ
บอกเขามาหาที่บริษัทเลย
แล้วมาไหม
ก็ต้องไม่เอาครับ <laughs> อยากได้หนังสือคือจริงๆคุณแม่ตุนอยากได้
อ๋อ
หาคุณแม่อยากอ่านก็แบบตุนก็แบบหาโทรเช็คที่ไหนก็ไม่มีก็เลย
อือฮึ
ถามเขาพอดีมีก็เลยต้องเอามาให้คุณแม่
ก็เลยถึงเวลาที่เราจะต้องเจอหน้ากัน
ใช่ครับ
วันที่นัดก็ไปเอาหนังสือตามปกติไม่ได้มีความรู้สึกอะไรพิเศษหรือตื่นเต้นไหม
ไม่ได้โอ้โหไม่ได้แต่งตัวหล่ออะไรเลยครับ
แล้ว
เย็นมากวันนั้นตุนเย็นมากเลยอะ
ไป เพิ่งกลับจากต่างจังหวัด
แล้วเหมียวล่ะเหมียว เออแล้วเหมียวล่ะ
ตอนนั้นเหมียวรู้สึกอยากเจอเหมียวตื่นเต้น
เออ
เหมียวตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าเขาคงไม่ได้เป็นคนเลวร้ายเพราะว่าคุยกันมาปีนึงก็ดูเป็นคนดีอะแบบมีธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็จำได้ว่าเขาโทรมา แล้วก็บอกว่าโอเคอยู่ตรงนี้แล้วเหมียวก็เดินออกไปหน้าบริษัท เขาก็ลดกระจกลงมาปึ๊บเราก็โผล่หน้าเข้าไปแล้วเขาก็ถามว่า
แต่งหน้าบางๆ
นี่
เออแต่งหน้าขนาดไหนแต่งหน้าขนาดไหนดูเหมือนไม่ค่อยพร้อมเหมือนไม่ค่อยพร้อม
เขาบอกว่าเขาบางๆ อ่า อ่าใช่ใช่เหมือนไม่ตั้งใจ
เออไม่ได้ตั้งใจคือสวยธรรมชาติใช่ไหม
ฮะ
ประมาณไหนเหมียวเล่ามามีขนตาติดไหม
แบบนั้นเลยนะ
ไม่มี ไม่ถึง แค่ทาแป้งมีแก้มนิดหน่อยนิดหน่อยเอาก็ต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึงอ่ะ
อืม เป็นกลอสกลอสปากเป็นกลอสกลอสนิด
นิดเดียวพี่นิดเดียว นิดเดียว
อ่ะเอาไปนะรถกระจกลงมา
แล้วจบมาเสร็จปุ๊บ
เป็นไงเป็นไง
หล่อวะ หล่อมากหล่อมากตกใจ แล้วก็เก็บอาการไงตอนนั้นเก็บอาการ
นึกถึงปีหนึ่งที่เราคุยในข้อความทั้งหมดไหมนึกถึงย้อนกลับไปไหม
ตอนนั้นยังไม่คิดอย่างเดียวคิดอะไรไม่ออก
หล่อมาก
หล่อว่ะหล่อหล่อ แล้ว ก็ เหมียวก็เลยบอกว่าคือเขามาถามบอกว่าให้จอดรถที่ไหนเหมียวก็จอดตรงนู้นหนูติดประชุมอยู่พอดีตอนนั้นหนูก็เลยบอกเอ้ยโยนั่งรอตรงนี้แล้วกันอีเพื่อนแต่ละคนก็เดินออกมาถ้ามันออกมาคุยโทรศัพท์นู่นคือเดินออกมาดู
อือฮึ อือฮึ ออกมา survey ออกมา survey ว่าที่ว่าหล่อเนี่ยจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า
ใช่คือเดินออกมาดู
อือฮึ
ตลกมากเลยแล้วก็แบบ ก็ปรึกษากันแกเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เอาไงเอาไงเอาไง
เพื่อนก็บอกว่า
แล้วหนังสือไม่ให้สักทีเขามาเอาหนังสือ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอามาเอาหนังสือเล่มเดียวครับ
รู้สึกนานไหม อือฮึ
ให้นั่งรอคือแบบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ว่าโอ๊ยคงติดประชุมมั้งแต่ว่าเอ้ยเดินออกมาอันนี้ไงหนังสือ
เออก็จบเออ2
ไม่ถึงเออ
นาทีไม่ถึงด้วย
ก็
ดึงเชงไว้
ดึงไว้ดึงไว้ จนกระทั่งเพื่อนก็บอกว่าก็ คุยเลยคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
โอเคพอประชุมเสร็จปุ๊บก็ <coughs> โทษทีแบบรอนานกินข้าวยัง <laughs> กินข้าวยัง
เออ
ไปกินข้าวกันเปล่า
อืม
ชวนผู้ชายกินข้าวค่ะ
เออเออเออ ไม่ได้รู้สึกแปลกเพราะว่าทั้งคู่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
พี่หนุ่มแบบไม่ได้รู้สึกว่าแปลก เป็นการเจอกันเห็นหน้ากันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆความคุ้นเคยใน1 ปีที่คุณคุยกันมาเนี่ยมันมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นพอเขาชวนกินข้าวแล้วตุลรู้สึกยังไง
อืม
ก็โอเคก็ คือดีใจด้วยที่ว่าจะได้คุยกันตัวต่อตัว
อือฮึอือฮึ
แบบไม่ต้องพิมพ์ส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นอันว่าวันนั้นก็ได้ไปทานข้าวด้วยกันแล้วความรู้สึกพิเศษมันเริ่มมาตอนไหนล่ะคะ
ก็เลย นั่งกินข้าวกันค่ะ ก็หลังจากนั้นก็เหมือนได้คุยโทรศัพท์กัน
อือฮึ
แล้วก็นัดเจอกินข้าวกันบ้าง
บ่อยขึ้น
คือก่อนเจอเนี่ยจะเป็นคุยกันเรื่องธรรมะ
บ่อยขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอหลังเจอเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องอื่นเริ่มเข้ามา
อือฮึ
คุยกันเรื่องสัพเพเหระมากขึ้นเริ่มรู้จักตัวตนของแต่ละคนมากขึ้น
ค่ะ
จนมันผมว่าความสัมพันธ์มันคงเริ่มจากตรงนั้น
ค่อยๆ
ใช่
ค่อยๆกระเถิบเข้าไปทีละเรื่อง
ใช
ครับ
ใก่ล้ตัวตนของแต่ละคนมากขึ้นนานแค่ไหนคะถึงปีไหม ถึง
ปีกว่าปี
ปีกว่า
ปีกว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจแต่งงานกันเท่ากับว่าเราได้เรียนรู้กันปีกว่าเต็มๆอะไรในตัวของกันและกันที่เราบอกว่าคนนี้แหละใช่คนที่เราจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย
กว่าค่ะ ค่ะ
เหมียวเคยบอกว่า บางทีการที่เราอยู่กับใครสักคนเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องหาเรื่องคุยหรือไม่ต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้แบบทำลายความเงียบหรือว่าให้สบายใจ
อือฮึ อือฮึ
คือเราอยู่ด้วยกันแล้ว ก็อยู่เฉยๆก็มีความสุขสบายใจไม่ต้องคุยกันก็ได้
อือฮึ
เลยคิดว่า ถ้าเราอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดชีวิตได้ก็คงดีเหมือนกันเนาะ
บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีประโยค ขึ้นระหว่างสองเรา มันก็มีความสุขได้
ครับ
ในความเงียบมันก็มีความสุขได้
ใช่
ในวันที่มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนถึงวันนี้ธรรมะที่เรามีทั้งคู่เนี่ยมันเกื้อหนุนกันไหมคะ
หลักพุทธศาสนาเนี่ยก็ช่วยคือในการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันในชีวิตคู่การมีสติแค่เนี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็ทำให้ บางอย่างหลายเรื่องที่อาจจะ ถ้าปกติอาจจะทะเลาะกันรุนแรงเงี้ยเราก็ดูตัวเองขึ้นมา
อือฮึ
ว่าโกรธทำไมโกรธตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็ช่วย
มันก็จะมีใจเราบอกว่า
เห็นปุ๊บมันก็หายไปละ
มันเห็นอือฮึอือฮึ
อืม คือหมายว่า
และสำหรับเหมียวอ่ะ
กับตุลเนี่ยคือ จะเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นกัลยาณมิตรด้วยเพราะว่า เราเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กันละกันนะคะคือว่าเขาเป็นคนสวดมนต์เพราะมาก
อือฮึ
แล้วก็เขาสวดมนต์ทุกวันแล้วคือด้วยความที่เขาเคยบวชอะไรเงี้ยค่ะบางบทเขาสวดเพราะมากเลยนะคะอย่างชุมนุมเทวดาหรืออะไรเงี้ยเหมียวจะชอบให้เขาสวดแล้วก็คือสวดมนต์ด้วยกันก่อนนอน
อือฮึ
แล้วก็ หรือบางทีเหมียวนั่งสมาธิไปเที่ยวด้วยกันต่างจังหวัดเงี้ยเหมียวจะบอกที่รักหนูนั่งสมาธิพอลืมตาขึ้นมาอีกทีจากเมื่อกี้เขากำลังเล่น iPad อยู่เขาลุกขึ้นมานั่งสมาธิกับเรา อะไรอย่างเงี้ยคือเหมียวว่ามันช่วยกันนะคะ
วางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างอาจจะเร็วไปเพราะเพิ่งแต่งงานกัน4 เดือนแต่แน่นอนทุกคนก็ต้องมีการมองคร่าวๆไว้
คือเราสองคนมีความสุข กับคือมีความสุขกับตัวเองมีความสุขในปัจจุบัน คิดว่าไม่ลูกไม่ใช่สิ่งที่ จำเป็นที่จะต้องมาเติมความสุขให้กับชีวิตคู่อะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็หลายคนจะชอบบอกว่าถ้าเอ้ยเดี๋ยวถ้าแก่ไป ไม่มีใครดูแล
อือฮึ
ทำไมคิดอย่างนั้นเหมือนคิดเหมือนการลงทุนน่ะว่าฉันทำไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวให้เขามาดูแลฉันไม่รู้ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดคนเราป่วยแก่แล้วก็ต้องตาย
อือฮึ อือฮึ
มันก็แค่นั้นเองอะค่ะแล้วก็จริงๆแล้วก่อนที่ตุลจะขอเหมียวแต่งงานเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาอยากจะบวช แบบบวชตลอดชีวิตอะค่ะ
อือฮึ
เหมียวก็บอกโอ้โห อนุโมทนาเท่มากเลย <laughs> แล้วก็แบบดีมากเลยถ้าเกิดอยู่บวชเนี่ยไอก็คิดเหมือนกันว่าไอจะไปบวชบ้าง
อือฮึ
เขาก็ตกใจเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะเจอผู้หญิงอย่างนี้ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาก็ไม่คงไม่เข้าใจว่า
ทำไมต้องบวชถึงตลอดชีวิตนะฮะ
เอออยู่ดีๆจะทิ้งคือแต่งงานกันอยู่อยู่ดีจะทิ้งเขาไปบวชแล้วไงเขาให้อยู่คนเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีความหวังแต่เรากลับไม่ได้คิดแบบนั้น
อะไรอย่างนั้น โอ๊ยเรารู้สึกว่าแบบดีมากได้บุญ <laughs> แล้วระหว่างนี้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันก็ ช่วย
ก็ใช้ชีวิ
กันไปเนาะเหมือน
ตคู่แบบที่เราเป็นตอนนี้ก่อนแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยไปถึงข้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราน่าจะเดินไปในทางทิศไหน
ครับ
มีคนสอนเสมอว่าคนเราถ้าจะใช้ชีวิตคู่กันต้องมีศีลเสมอกัน
ใช่
วันนี้เราเห็นภาพนั้นจริงๆจากที่เราแต่ได้ยินคนที่สอนมาตลอดหรือไม่เราก็จะเห็นตัวอย่างในรุ่นที่เป็นปู่ย่าตายาย <laughs> รุ่นคุณพ่อคุณแม่แต่วันนี้เราเห็นรุ่นนี้คุณผู้ชมค่ะชื่นใจจริงๆขอบคุณสำหรับความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นธรรมะของทั้งคู่ขอเป็นกำลังใจให้ในสิ่งที่ตัวเองคิดหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตรักที่ยั่งยืนขอบคุณแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้ค่ะคุณอัจฉริยาและคุณตุลยเทพค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หน่อยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีคู่รักอีกหนึ่งคู่รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้าแต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปไกลถึงภูเก็ตเราจะไปที่ศรีพันวากันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปตอนรายการสุริวิภาเริ่มต้นเมื่อ 5 ปีกว่าที่แล้วเนี่ยเรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเป็นหนุ่มน้อยที่ตัดสินใจทำธุรกิจพันล้านด้วยวัยเพียง 25 ปี ผ่านมา 5 ปีคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาที่ศรีพันวาภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องความรัก แล้วก็การเริ่มต้นของครอบครัวน้อยๆของเขา คุณปลาวาฬวรสิทธิ์อิสระ พร้อมกับภรรยามือใหม่หมาดๆเลยค่ะ น้องแพรปาลวีบุญนาคอิสระ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่หม่ำครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการสุริวิภา
โอ้ยินดีครับ
ขอบพระคุณพี่แหม่มด้วยค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเรานะครับผมกับภรรยาใหม่ผม
<laughs>
ฮะ
ภรรยาใหม่
ภรรยาใหม่เอ๊ะ
ภรรยาใหม่
แฟนเก่า
พูดเหมือน นี่กี่เดือนแล้วคะที่แบบใช้ชีวิตคู่กันแบบสามีภรรยา
4 ปี
สี่ค่ะ 4 เดือน
อ๋อสี่
สี่เดือน
อ๋อ
เดือนมีนา แต่งงานกันนะคะ
ใช่ เราจะคุ้นเคยกันดีว่าวานทำอะไรบ้าง
<laughs>
คุณผู้ชมก็คงจะรู้เรื่องวานพอสมควร แต่เรารู้เรื่องน้องแพรไม่มากเลย นอกจากรายการทีวีแล้วน้องแพรทำอะไรอยู่บ้าง
<laughs> ค่ะ ก็งานประจำค่ะเป็นทนายความค่ะ อยู่ ILCT
ว้าว
ว้าว
ที่ปรึกษา
<laughs> ว้าว
ว้าว
พี่
<laughs>
มัน
ว้าว
เข้ากันได้ยังไง มันคลิกกันตรงไหนคนละสาขาอาชีพเลยค่ะน้องแพรค่ะ
ฮะ
ก็ พอดีครอบครัวแบบเป็นทำกฎหมายหมดเลยคุณ
งั้นแบ่งเวลาในการทำงานประจำยังไง แล้วก็ทำทีวี
<coughs> ทำทีวี
วันไหน
อาทิตย์ละแค่ครั้งเดียวอะค่ะวันพฤหัสแล้วก็เลิกงาน
อือฮึ
ไม่จริงเกิน
ประมาณ 6:30ก็วิ่งไปเลยบางทีไปไม่ทันก็ชุดทำงาน
ไปอย่างนั้นเลย
เป็นศูนย์เลย
แต่ทีนี้ความรักของทั้งสองคนเริ่มต้นได้ยังไงคะวานคะ
อ๋อเขาเป็น พี่สาวของเพื่อนสนิทผม
อือฮึ
ก็เจอมานานนะที่15อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
15
มาเพิ่งเริ่มจีบตอนที่ออกโชว์กับแม่ผมนะฮะวันนั้นนะเริ่มจีบนะฮะที่บอกว่าโสดแต่ไม่สดนะฮะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะก็ดูอยู่
วันนั้น
พูดเผื่อไว้พูดเผื่อไว้
จ้ะ
วันนั้นสร้างภาพวันนั้นออกทีวีปุ๊บจีบติดปั๊บเลยฮะ
ดูดีดูดี
ดูดีดูดีฮะดูดี ฮะ
การทำงานของทั้งสองคนค่อนข้างคนละเรื่องเลย ของวานก็ทำงานอยู่ที่นี่เป็นหลัก
ครับ
ของน้องแพรล่ะคะ
กรุงเทพค่ะ
แล้วยังไงดีอะเราตกลงใคร
ก็
ดีครับจะได้ไม่ถ้าเกิดเจอทุกวันนี้ฆ่ากันตายแน่พี่ เจอทุกวันนี้คงโลกคงแตกนะฮะ
ทำไมอะ
เพราะเรารักกันมากเกินไปฮะ
<laughs> ของแพรจะทำงานออฟฟิศเนี่ยอยู่ออฟฟิศของวานเขาจะอย่างเงี้ย
ล้านลาของเขา
entertain
ละลาครับฮะ
ล้านลา
กันหน่อยช่วงแรก
เรื่องอะไรต้องจูน
ก็คือวานเขาจะเป็นเหมือนเขาจะเป็นคนร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะมีเหมือนอารมณ์ที่แบบขี้โมโหนิดนึงเพราะว่า เหมือนประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กไงแล้วก็ต้องดูแลพนักงาน 200-300 คนเขาจะเด็ดขาดเป็นฮิตเลอร์เป็นเผด็จการ
โมโห โมโห
บ้าอำนาจเล็กน้อย
บ้าอำนาจบ้าดิโอ้โห
<laughs>
พูดจะเสียเลย
แล้วก็เลยแบบเหมือนคนเหมือนแบบ คล้ายๆเขาเหมือนกันค่ะพอมามันก็จะเหมือนชนๆกันเพื่อนๆก็จะบอกว่าโอ้โหเก่งนะเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นก็คือโลกระเบิด
อือฮึอือฮึ
<laughs> ถ้าชนกันสองคน
อืม
ค่ะ
ก็ต้อง tune in นะฮะ tune in ต้องใช้ฝึกความอดทนอย่างมากครับผมฮะ
ใช่ต้องอดทนค่ะ
อดทนนะอดทนอดทน
ไม่ต้องใช้
ใครต้องอดทนมากกว่า
อดทน
มีอดทน
กัน
อดทน
ทุกคนรู้ค่ะแถวนี้
อ้าว เธอพูดอย่างนั้นเมื่อ4 เดือนที่แล้ว
ชื่อจ๋า
ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหแกความจำดีว่ะฉันยังจำไม่ได้เลยว่าฉันพูดอะไรไปเธอฟัง4 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นอย่างเงี้ยจะทนายความครับ เขาจะ memory จะ วิธีการคิดวิธีการจูนจะคนละอย่างกับพวกผมฮะ
มีภาพตอนแรกไหมคะว่าเอ๊ะชีวิตคู่ของเราจะเป็นยังไง
ก็คือไลฟ์สไตล์เหมือนกันแต่ว่าเหมือนความคิดหรือวิธีการทำงานอาจจะไม่เหมือนเพราะบางทีแพรจะแบบมองไปการไกลของวันเขาจะเป็นแบบ
อือฮึ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแพรก็จะต้องพยายาม
เขาทนายความ
มี plan A plan B
อะ ทุกอย่างคือ contract ไง
ใช่
ไม่
เขา
แบบพูด
ไม่
เป๊ะ
ปุ๊บได้ปั๊บต้องไป
ใช่
ใช่เขาเป๊ะ
แต่ผมเป็นคนที่แบบเอ้ยเดี๋ยวมัน
อ่าใช่
อันนี้ไม่ได้มีแผนหนึ่งแผนสอง
ต้อ ง ใช่ต้องเตรียมเปลี่ยนตามบรรยากาศอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบ
เขาจะเปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยเขาจะรับไม่ได้
ถ้างั้นมันทำให้เรามันง่ายต่อการใช้ชีวิตคู่ไหมคะวาน
พูดเลยพูดลงอาจจะร้องไห้ครับ
อื้อหือ
มันผ่านอะไรมาเยอะหลายด่านหลายเยอะไป
อื้อหื อ
ก็ ไม่
สงครามโลก
ต้อง <laughs> ไม่ต้องปรับมากครับในการ
เวลาเขาอธิบายแพรก็จะไม่เข้าใจแต่ต้องพยายามเข้าใจ
ฮะ
<laughs> แต่แพรจะใช้วิธีการดูจากครอบครัวเขาอะไรเงี้ยวิธี
อือฮึ
handle เขาดูคุณแม่ เพราะว่าจะทะเลาะคล้ายๆกัน <laughs> เวลาคุณแม่ทะเลาะกับวานแพรทะเลาะกับวานแล้วคุณแม่เขาเกิดปีกันเหมือนกันแพรก็ปีกันก็เลย
อือฮึ
โอ้ perfect
เมษาดูวิธีการ
ลูกสะใภ้ที่แสนดี
เออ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 
จูนอินต้องมีตำรา
โอ้โห
เยอะ
ก็มีแม่หนุนมีแม่หนุน
ต้องมีทำลา
ใช่
ตอนจีบกันใหม่ๆวานจีบเป็นยังไงโรแมนติกไหม